Gib Gift ไง
ผมว่าคุณครูกิฟน่าจะเอาชื่อภาษาไทยมากกว่านะ
อ่ามีทั้งชื่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ อ่ะวันนี้เพื่อนเรามากันอยู่แค่นี้นะคะห้าคนสิบโมงกว่าแล้วนะคะอ่าไม่เป็นไร สัปดาห์นี้วันศุกร์แล้ววันนี้วันศุกร์สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องวิทยาศาสตร์แสนสนุกเด็กๆทบทวนเด็กๆหน่อยเราเรียนอะไรกันไปแล้วบ้างจำได้ไหม เรื่องอะไรนะวันแรกการ ทดลองจมลอยใช่ไหม
ครับ
อ่าการทดลองจมลอยแล้วก็มีเรื่องอะไรอีก
มี
อ่ามีเรื่องเมื่อวาน
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับอะไรนะ แม่เหล็กอ่าเมื่อวานเรียนแม่เหล็ก แล้วก็การเกิดเสียงใช่ไหม อ่าเสียงดนตรีต่างๆจำได้ไหมเอ่ย อ่ามีเสียงดนตรี
จำได้ครับ
แล้วก็แม่เหล็กวันนี้คุณครูจะพาไป
จำไม่ได้ครับ
สำรวจอวกาศ อยากไปหรือยัง
อยากไปแล้วคุณครูกิฟแต่คุณครูกิฟเปลี่ยนหน้าคุณครู กิฟแต่ไม่เห็นหน้าคุณครูกิฟอ่ะ
นะเดี๋ยวครูกิฟจะแชร์ภาพหน้าจออยู่ภาพที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้ครูกิฟจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับโลกและอวกาศเรื่องโลกอ่ะเราเรียนเมื่อตอนคราวที่แล้วละเรื่องโลกสวยใช่ไหมแต่วันนี้ครูกิฟจะพาหนูออกนอกโลกไปเลย อยากไปกันไหม
ว้าว ครับครับ
ไปนอกโลกเลยเราจะไปท่องอวกาศกันนะคะเอ๊ะเรานอกโลกมันมีอะไรบ้างเด็กๆอยากรู้หรือยัง
อยากรู้แล้วครับ
อยากรู้แล้ว
เพราะที่ผมนี้จะมี อยากจะมีดวงจันทร์แล้วก็จะมีพระอาทิตย์ด้วย
มีดวงจันทร์
มันที่ เหมือนวันนั้นที่ผมวาดรูปส่งใบงานคุณครูกิฟเลย
เราเรียนเรื่องพระอาทิตย์กลางวันกลางคืนเรียนเรื่องพระจันทร์ไปแล้วเนาะเรียนเรื่องโลกไปแล้ววันนี้เราจะพาออกไปดูอย่างอื่นที่อยู่นอกโลกอีกว่ามีอะไรกันนะคะมีอะไรกันบ้างนะคะถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวครูกิ๊ฟขออนุญาตแชร์หน้าจอไปดูในเนื้อหากันดีกว่าเนาะเดี๋ยวครูกิ๊ฟขอเวลาตั้งค่าแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่ง อ่าครูกิ๊ฟกิ๊ฟกิ๊ฟเป็น host กิ๊ฟกิ๊ฟไม่ host you want to อ่ะ มาดูแชร์หน้าจอดีกว่า มาดูหน้าจอ
ว้าวโอ้
นี่คืออะไรเอ่ย
โลกครับ
อ๋อโลก โลกทำมีอะไรอีกในภาพนี้
โลกครับ
โลกมนุษย์ครับผม
อ่าโลกหมุน โลกหมุน
แล้ว
เป็น
เอเลี่ยน
นี่โลกเราที่เราอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่นี่คือโลกที่เราอยู่
แล้วอันนี้มันเป็นสติกเกอร์เหรอไม่เหมือนของจริงเลยอะ
อืมที่เอารูปใส่ไปด้วยสติ๊กเกอร์
เอเลี่ยนจริงเหรอโอเคครับเอเลี่ยนในจริงเหรอทำไมเอารูปเอเลี่ยนมาใส่ด้วยถ้าเอเลี่ยนไม่มีจริงก็ไม่คง
อ่าเอามาให้เด็กๆทายเลยว่าเด็กๆจะคิดมีอะไรว่ามีอะไร
ต้องมาเอามาดูกิฟครับ
มันไม่มีของจริงเฮ้ยเนี่ยแสงพระอาทิตย์
อ่ามีทั้งของจริงและของเล่นของการ์ตูนภาพการ์ตูนนะคะอ่าหนูเห็นภาพโลกโลกกำลังหมุนแล้วตรงนี้ตรงแสง
คือการ์ตูนทั้งนั้นเลยเด็ก
แสงสว่างตรงนี้คืออะไรเอ่ย
อยากกินนม
พระอาทิตย์ครับพระอาทิตย์
อาทิตย์
หรือภาษาอังกฤษแล้วก็
สว่างมากเลย
คุณกิฟครับภาษาอังกฤษพระอาทิตย์เรียกว่า sun ครับ
ครับผมเนี่ยโลกหมุนรอบตัวเองแล้วก็มีพระอาทิตย์เป็นพระอาทิตย์จะให้
แต่ทำไมเราอยู่ตรงนี้มันไม่
อ่า
ไม่ไม่
ด้านที่เจอพระอาทิตย์ก็จะเป็นเวลากลางวันมีความสว่างด้านที่ไม่เจอ
คุณกิฟครับ
ไม่ลืมแล้วเปล่าเราลืมปิดไมค์อ่ะ
พระอาทิตย์ เวลากลางคืนก็คือมันมืดเหมือนที่เราเรียนกันไปคราวที่แล้วเลยใช่ไหมเนี่ยนอกโลกนอกจากมีโลกมีพระอาทิตย์แล้วยังมีอะไรอีก
ครับ พระอาทิตย์เรียกว่า มีจรวดมี ดวงจันทร์ต่างๆ
อ่ามี
แล้วก็มีดาว
อ่า
เคราะห์
อ่ามีดาวเคราะห์
ก็มีดาวธรรมดา
นะ
คุณครูกิฟครับ
ครับ
คุณรู้ว่า คำว่าพระอาทิตย์ภาษาอังกฤษเรียก ว่าอะไร sun ครับเหมือนเหมือนวันอาทิตย์เลย Sunday
อ่า sun พระอาทิตย์เลย Sunday อ่ะ มาดูดีกว่า นี่คืออะไรเอ่ย
โลกครับ
โลกเราเรียนเรื่องโลกไปแล้วโลกหมุนรอบตัวเองตลอดเวลาเลยยี่สิบสี่
โล
ชั่วโมงทำให้เกิดเวลากลางวัน
ก โลกสะกดรอโอกอโลก
โลโอกอโลกนี่คือโลกนะคะอ่ะโลกของเรามีสีอะไรดูสิ
มีสีเขียวสี สีเหลืองออกจะเป็นสีทรายแล้วก็มีสีน้ำเงินสีขาว
อ่านี่คือโลก
แล้วก็มีสีฟ้า
ที่เด็ก
สีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีขา
สีเขียว
ว
สีเขียวเป็น
ๆโลก เป็นป่าเป็นต้นไม้อ่าเป็นป่าเป็นต้นไม้เป็นพื้นดินสี
เป็นนิส ใช่แล้ว
น้ำตาล
แล้วก็สี
ฟ้า
ขาวเป็น ส่วนสีเป็นหิมเป็นภูภูมิอากาศหิมะแล้วก็เป็นก้อนเมฆ แล้วก็สี ฟ้า คือน้ำส่วนสี น้ำเงินคือน้ำลึก
อ่ามันคือน้ำทะเลน้ำลึกเด็กๆเมื่อวานเรียนเรื่องขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ใช่ไหมแม่เหล็กสนามแม่เหล็กนี่เด็กๆเห็นไหมข้างบนโลกมีหิมะขาวๆตรงนี้คือขั้วโลกเหนือส่วนข้างใต้โลกก็จะมีหิมะขาวๆเหมือนกันเป็นจุดที่หนาวเย็นที่สุดในโลกเลยทำให้เกิดแม่เหล็กเมื่อวานที่เราเรียนใช่ไหม
ประเทศเรา ประเทศเรามีหิมะไหม
ประเทศเราไม่มีหิมะค่ะเพราะว่าประเทศของเราอยู่ตรงกลางโลกเลยนะคะอยู่ตรง
แล้วแล้ว
ตรงกลางโลก
แล้วข้างประเทศ เราแล้วจังหวัดไหนบ้างที่มี ที่มี อ่าหิมะตก
น่าจะมีประเทศที่สูงกว่าเราขึ้นไปก็จะเป็นประเทศประ
ประเทศไทยไม่มีครับมีต่างประเทศครับ
ประเทศ ไม่ใช่ประเทศไทยไม่มีเนี่ยแผนที่ประเทศไทยเรากำลังหมุนไปนี่หิมะอยู่ข้างบนเลยประเทศไทยเราไปละนี่คือโลก
ครับ
เลย
เป็นเขียนลูกเพจครับ
ครับ
ครูกิฟเราเกิดเป็นคนต่างประเทศแล้ววันคริสต์มาสหิมะตกเนี่ยไม่มีเสื้อกันยาวนี่หนาวตายกันแน่นอน
อืมเราก็จะปรับตัวค่อยๆปรับตัวอยู่ได้นะคะคนที่ต่างประเทศที่เขาอยู่ประเทศเขาก็ ตัวเขาก็จะอยู่กับสภาพอากาศที่มีความหนาวเย็นติดลบเขาก็อยู่ได้นะคะเราเขาสามารถสร้างบ้านอยู่ในประเทศที่หนาว
แต่ที่เราเกิดเป็นคนไทยเราไม่ต้องมารับมือกับความหนาวขนาดนั้น
คนไทยเราอยู่ประเทศเมืองร้อนลูกเราจะเจออากาศที่ร้อนนะคะแล้วก็สามารถอยู่กับอากาศเหล่านี้ได้เพราะว่าเราสามารถปรับตัวได้อะมาดูภาพต่อไป เราจะไปสำรวจโลกด้วยนะ
ขา อันนี้ขนมใคร
ครูกิฟครับ
นี่คืออะไร
หลุมดำ หลุมดำครับ
อันนี้คือกาแล็กซี่ นะคะเป็นกาแล็กซี่กาแล็กซี่หนึ่งในจักรวาลเราอยู่ในกาแล็กซี่แห่งนี้นะคะเด็กๆเห็นแสงสว่างตรงกลางไหม
ก็ได้ก็หลุมดำ
อ่าตรง ตรงกลางตรงกลางภาพนี้นะคะตรงนี้จะเป็น
ที่สำรวจอากาศครับ
เราสำรวจอวกาศกันละตอนนี้เราออกนอกโลกกันละตรงกลางเนี่ยเป็นพระอาทิตย์ อ่าล้อมรอบพระอาทิตย์ก็จะเป็นดวง
คุณครูคิด ผมจะมันดูดอะไรที่เป็นเหล็ก
กาแล็กซี่
ก็คือเราก็จะมีโลกของเราอยู่ในศูนย์กลางกาแล็กซี่แห่งนี้ ในจักรวาลนะมีกาแล็กซี่หลาย
คุณครูกิ๊ฟ
มากเลย เราอยู่ในกาแล็กซี่เพียงกาแล็กซี่นี่หนึ่งเดียวนะคะแล้วจะมีกาแล็กซี่อีกเยอะมาก
ครูกิ๊ฟครับ
แล้วในกาแล็กซี่เนี่ย ก็มีดวงดาวอื่นๆล้อมรอบเราอีกเยอะมากเลย เราจะไปดูสำรวจต่างนอกจักรวาลได้ยังไงบ้าง เราจะไปดูได้ยังไงคะว่าข้างนอกจักรวาลเรามีอะไรเราใช้อะไรสำรวจ
เราอยู่ในกาแล็กซี่เหรอ
นี่ไง นักวิทยาศาสตร์เขาก็คิดค้นสร้างจรวดขึ้นมา เพื่อไปสำรวจนอกโลกว่านอกโลกเรามีอะไรบ้างมีดาวอะไรให้เรารู้จักบ้างมีการสร้างดาวเทียมนะคะเพื่อส่งข่าวสารต่างๆไปยังโลกว่าตอนนี้นะเจอหลุมดำเจออุกกาบาตเจอดวงดาวประหลาดมันก็จะส่งข่าวสารมาแล้วก็มีนักบินอวกาศนะคะใครที่จะเป็นนักบินอวกาศได้เนี่ยเขาต้องไปฝึกนานหลายปีเลยเพราะว่าเขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่นอกโลกใช้สภาพไร้น้ำหนักเห็นไหมเขาต้องใช้ถังออกซิเจนในการลอยนะคะเป็นมนุษย์อวกาศสำรวจนอกโลกไปนะคะทำงานอยู่นอกโลกเพื่อส่งข่าวมาให้คนในโลกอย่างเราเนี่ยได้รับรู้ว่าข้างนอกโลกมีอะไรบ้างและบาง บางความคิดนะคะเขาก็คิดว่ามีจานอวกาศจากต่างดาวเหมือนกันมาสำรวจของมนุษย์เรามาสำรวจมนุษย์เราแต่มันอาจจะไม่มีจริงเนาะอันนี้ก็เป็นความคิด หลายๆคนอ่ะเห็นเด็กเห็นไหมในภาพนี้มีภาพอะไรใหญ่ๆนี่เลย
ใหญ่ใหญ่สุดเป็นพระอาทิตย์ครับ
พระอาทิตย์
ดาว
แล้วโลกเราคือ
อาทิตย์ครับ
วงกลมดวงที่เท่าไหร่
พระอาทิตย์ค่ะ
โลกของเราอันไหน
เขาเรียกยานอวกาศใหญ่ใหญ่เกือบเท่าพระอาทิตย์ใหญ่ กว่าโลกอีก
โลกของเราอันไหน
สวัสดีครับ
โลกของเราอันไหนรู้ไหม
โลกของเราอยู่ตรง ตรงอันที่สามนะครับไม่ใช่อันสามสี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกของของเราอยู่อันที่หกครับ
อันนี้ใช่ไหม
โลกเรา
สีขาวสีน้ำเงินเห็นไหมเหมือนที่เราดูภาพจริงเมื่อกี้
เอาอย่างไรโยเฮ
สวยๆแบบนี้เลยนะอันนี้คือโลกของเรานะคะ เป็นดาวเคราะห์ดวงที่หก ให้ สภาพที่อุณหภูมิพอดีไม่ร้อนเกินไปและไม่เย็นเกินไปนะคะดู นี่คือการสำรวจโลกนะคะ
นักอวกาศโลก
อวกาศ
ดวงจันทร์พระอาทิตย์
มีพระจันทร์
นักบินอวกาศกับโลกครับ
ครับแล้วก็มีจรวดเพื่อที่จะไปสำรวจอวกาศไปอยู่นอกโลกใช่ไหม เห็นไหมนี่พระอาทิตย์อยู่ตรงกลางเลยแล้วก็ดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็โลกของเราเห็นไหมแล้วก็จะมีดวงดาวอื่นๆนี่คือดาวเคราะห์ นะคะดาวเคราะห์ทั้งหกเก้าดวง
ไม่ปี
รอบเราเป็นบริวารของดวงอาทิตย์
ไม่ปี
นี่คือกาแล็กซี่ของเราในจักรวาลของเรานะคะอีกหน่อยถ้าหนูโตขึ้นหนูก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับดวงดาวต่างๆที่อยู่นอกโลกมากขึ้นนะคะ อ่ะดูซิในนอกโลกเรามีดาวอะไรบ้าง
มีโลกมีดวงจันทร์มีพระอาทิตย์แล้วก็มี
ดาวอังคารครับ
ครับ ใครรู้จัก
มีดาวแล้วก็มี
ดาวอังคารดาวอังคาร ดาวอังคารด้วยตีพูดทำไมอะ
มีอะไรอีกนะใครรู้จักดาวบอกมาได้เลย
กำลัง
ดาวพุธครับ
ดาวพุธดาวอะไรอีก
ขั้วโลกขั้วโลก
มีโลกของเรามีดาวอังคารมี
ไม่มี
ดาวพลูโต
ดาวอะไรอีกนะ ใครรู้จักดวงที่เหลือนี่บ้างข้างไกลโลกเราไปอีก
เออดิดาวศุกร์ครับ
ดาว ดาวศุกร์หรือดาวอะไรอีก
ดาวพฤหัสบดี
เฮ้พฤหัสครับ อ่ะ เราฟังโค Gift นะคะนี่คือระบบสุริยะของเราระบบสุริยะจักรวาลของเราเรามีพระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบ นะคะและดาวที่อยู่ใกล้พระอาทิตย์ที่สุดก็คือ
งู ดาวอุกกาบาตด้วยพ่อผมบอก
ดาวพุธ
แมวอันนี้
ดาวพุธจะอยู่ใกล้กับ
คิวครับพ่อผมบอกว่ามีดาวอุกกาบาตด้วย
ค่ะ ดาวพุธจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดทำให้ดาวพุธมีความร้อนมากค่ะเราไปอยู่บนดาวพุธได้ไหม เราอยู่ไม่ได้เลยนะคะเพราะดาวพุธมันมีอุณหภูมิที่สูง
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ถ้าเราอยู่เราไม่รอดแน่ๆเลยนะคะถัดจากดาวพุธเป็นดาวศุกร์ใหญ่ขึ้นมา
ร้อน ดาวอังคาร
อ่ะศุกร์ใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่ามันก็ยังมีอุณหภูมิ
ถ้าเราไปอยู่
สูง
ดาวอังคารครับโบ
นะ
ดาวอังคารครับ
แล้วก็อยู่ไม่ได้นะคะ
ดาวอังคาร
โอ้ ครับ
ต่อไป
มีดาวอุกกาบาตด้วยพ่อผมบอกไว้ครับ
ยังไงกีตาร์ถูกเลย
อันนี้
ผมคิด
โลกนะคะ
ครับพ่อผมบอกว่ามีดาวอุกกาบาตด้วย
ต่อไป ถัดจากโลกเรานี่คือดาวอังคารนะคะ ดาวอังคาร ก็จะเป็นดาวที่ คนในโลกออกไปสำรวจเยอะมากเลย เพราะว่าอยากจะไปอยู่ดาวอังคารแต่ตอนนี้ยังอยู่ยังอยู่ไม่ได้
ครูครับ ผมตอบครับ
ดาวอังคารยังอยู่ไม่
ครูครับผมตอบให้เองครับ
อาถัดไปนะคะ ก็เป็นดาวพฤหัสค่ะ เป็นดาวที่ดวงใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเราเลยนะคะ
พี่ครับแม่กีตาร์
อ่าเป็นดวงดาวที่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็ยังไม่มีใคร
เป็นไงเราสาพูด
อยู่ได้ เพราะว่ามันมีพายุลมพายุแรงมากเลยนะคะถัดจากดาวพฤหัสเป็นดาวที่มีวงแหวนล้อมรอบตัวเองนะคะ
จาก
นี่คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์จะมีวงแหวนล้อมรอบตัวเองเกิดจากการหมุนการเหวี่ยงของ สะเก็ดดาวต่างๆทำให้เกิดกลายเป็นวงแหวนล้อมรอบดาวเสาร์ถัดจากดาวเสาร์ก็เป็นดาวยูเรนัสค่ะ ก็จะมีวงแหวนเหมือนกันแต่วงแหวนไม่ใหญ่ เป็นดาวที่มีอากาศที่หนาวมากเลยแล้วถัดจากยูเรนัสนี่ก็เป็นเนปจูนซึ่งอยู่ไกลมากเลยไม่ค่อยมีใครไปถึงและอากาศมันหนาวเย็นมากๆไม่สามารถอยู่ได้ ดังนั้นในระบบสุริยะจักรวาลของเราเนี่ยดาวที่สามารถอยู่ได้อย่างดีก็คือดาวโลกของเรานั่นเอง ซึ่งเราก็อยู่บนดาวโลกของเรา มีอากาศที่ดีอุณหภูมิที่ดี เมื่อเราอยู่บนโลกเนี่ยมองไปที่ท้องฟ้า เราจะไม่สามารถมองเห็นดาวต่างๆ เป็นรูปร่างแบบนี้นะ เราจะเห็นเป็นจุดเล็กๆ เป็นแสงขาวๆท้องฟ้านะคะ ดาวเหล่านี้ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง มันจะใช้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ในการสะท้อนแสงอาทิตย์มาหาเรา ที่เรามองไปที่นอกบนท้องฟ้าเวลากลางคืนเห็นดวงดาวเนี่ย เด็กๆเคยเห็นดาวใช่ไหม
เคยแล้วครับ
เนี่ยดวงดาวที่เด็กๆเห็นนี่แหละ
เคย
มันคือการสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์มากระทบตัวของมันเอง มันเป็นดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์มีแสงสว่างในตัวเอง มันก็กระพริบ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 จากแสงพระอาทิตย์ที่ส่องสะท้อนมาทำให้หนูเห็นดาวระยิบระยับบนท้องฟ้าเลย และเวลากลุ่มดาวฤกษ์เนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน มันจะไปทางช้างเผือกก็คือกลุ่มดาวที่มี การเกาะกลุ่มเยอะมากเลยอยู่ใกล้ๆกัน เราจะเห็นเป็นทางช้างเผือกดาวหนาๆทึบๆตอนกลางคืน ซึ่งจะมองเห็นยากมากเลย ถ้าจะไปเห็นได้ก็ต้องไปดูบนดอย นะคะ ดอยดอยที่มืดๆเลยเราจะเห็นทางช้างเผือก นะคะ ในบ้านเราในเมืองแสงสว่างมันเยอะทำให้เรามองเห็นดาวเล็กๆก็พอไม่ได้เห็นดาวทางช้างเผือก บางคืนเราก็จะเห็นดาวหางหรือดาวตกนะคะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมที่เป็นเหมือนหางดาวดวงเล็กๆพุ่งตกลงมา อันเนี้ยก็คือดาวจากนอกโลกอ่ะมัน ชนกับบรรยากาศชั้นบรรยากาศของโลกเราทำให้เกิดการเผาไหม้เมื่อดาวเกิดการเผาไหม้มันก็จะเกิดแสงสว่างเผาดวงดาวเหล่านั้นเป็นก้อนหินก้อนเล็กๆตกลงมาในโลกของเราทำให้เราเห็นเป็นดาวที่มีหางยาวๆนะคะดาวตกเดียวแป๊บเดียวเนี่ยแหละคือเศษดาวจากนอกโลกมันตกมาในชั้นบรรยากาศของโลกเรานี่เองเห็นไหมเรื่องดวงดาวเนี่ยมันน่าสนุกมากเลยนะคะถ้าเด็กๆโตขึ้นเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับต่างๆเกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาลที่มากขึ้นแบบนี้เลยอ่าตอนนี้ ครูกิ๊ฟก็ขอออกจากการแชร์หน้าจอก่อน แล้วเรากลับมาที่ห้องเรียนของเรานะ เพื่อนๆเราเข้ามาในห้องกันเยอะแยะเลยนะคะเป็นไงคะวันนี้ครูกิ๊ฟพาไปสำรวจนอกโลกสนุกไหมเอ่ย
โคตรสนุก
อยากรู้อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับดวงดาวเพิ่มมากขึ้นนะคะเด็กๆสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้ใน
ครับ
แหล่งต่างๆในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ต่างๆนะคะหรืออีกหน่อยหนูเรียนในชั้นที่สูงขึ้นสูงขึ้นก็จะมีการเรียนรู้เรื่องดวงดาวเรื่องอวกาศเรื่องโลกของเรามากขึ้นซึ่งมันจะสนุกมากๆปัจจุบันเนี่ยมีข่าวต่างๆเกี่ยวกับการสำรวจนอกโลกมาเรื่อยๆเลยนะคะว่าตอนนี้ค้นพบดาวดวงนั้นดวงนี้ตอนนี้นอกโลกมี ปรากฏการณ์ประหลาดตอนนี้เราเจอสิ่งมีชีวิตบนนอกโลกมันก็จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้เราติดต่อหาความรู้เกี่ยวกับ
เลย
ดวงดาวมากขึ้นได้ความรู้มากขึ้นนะคะอ่าโลกมันกว้างใหญ่มากเลยดวง
คุณครูถ่ายอ่ะ
ใหญ่มาก
เฮ้ยคุณครูถ่ายด้วย
นะคะ
เรียกเราถ่าย
อ่าตอนนี้ ก็ เอ่อ จะหมดเวลาแล้วผ่านไปยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วแป๊บเดียวเนาะ เด็กๆสนุกกับการเรียนรู้เรื่องโลกของเราเลยนะ อ่ะใครมีคำถามอยากจะถามอยากรู้เกี่ยวกับโลกและอวกาศถามมาได้เลยค่ะ
คุณครูกิฟต์ครับ
ครับ
ผมผม ผมคุณครูกิฟต์รู้สิ่งนี้ ไหมทิศ
ฮะอะไรนะ
เราจะได้อยู่โลกไหมครับ
พระอาทิตย์เนี่ยกว่าหนึ่งพันล้านปีไปก็คือมันจะสลายแล้วก็ระเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้คันไปเลย
อีกหน่อยหลายร้อยล้านปีมันจะเกิดการระเบิดในตัวเองนะคะ แต่ว่าถึงตอน
แล้วมันก็จะหายไปเลย
เราก็ ไม่เห็นปรากฏการณ์นี้แล้วมันต้องใช้ระยะเวลานานมาก
จะจะ
เลยนะคะ การระเบิดของพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตอนนี้
ถึงขนาดนั้น
อาทิตย์
หนูไม่รู้เรื่องกับ
ถึงขนาดนั้นพวกเรา
ระเบิด
ดาวอ่ะแม่
ก็แก่ตายกันหมดแล้ว
ตลอดเลย นะคะระเบิดแล้วดวงอาทิตย์ก็ใหญ่ขึ้นขึ้นทำให้โลกเราร้อนขึ้น
ไปกัน
ขึ้นด้วย
คุณครูเกต
นะ
พระอาทิตย์เป็นเป็นเป็นดาว ที่แล้วโคตรร้อนด้วย จับทีไรที่ลวกกินหายทุกทีเลย
อืม ใช่ดาวที่ดวงใหญ่ที่สุดเป็น
ร้อนยิ่งกว่าลา
จักรวาลเลย
วาไฟยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น
ไม่สามารถเข้าไปสำรวจใกล้ดวงอาทิตย์ได้เลยนักบินอวกาศจะ เข้าไปก็ทนความร้อนของพระอาทิตย์
อาทิตย์นี่ร้อนยิ่งกว่าเผาไฟทั้งโลกเผา เอาลาวาเผาทั้งโลกเลยร้อนยิ่งกว่าอีกคุณโอเกต
อืมโอ้ทั้งหมดเลยร้อนเลยนะคะ
ยังเราก็เขายิ่งทุก
เราก็ได้แต่เรียนรู้จากสื่อต่างๆในความรู้ใน Google ใน YouTube ในหนังสือเขาก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ให้เรา
โลกทับอะไร
อ่าให้เรารู้ได้ฟังข่าวในอินเทอร์เน็ตต่างๆ เด็กๆก็ติดตามข่าวไปเรื่อยๆเลยอีกหน่อยอนาคตเดี๋ยวโตขึ้นโตขึ้นเรื่องราวเกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาลอวกาศก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ เด็กก็พร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไป โอเคหรือยังวันนี้ เยอะเลยสนุกสนาน
โอเค แรง
สนุกมากเลยครูกิฟยังอยากพาเด็กๆไปนอกโลกอยู่แต่ตอนนี้เวลาหมดลงแล้ว แล้วเราค่อยเจอกันวันที่โรงเรียนโอเคไหมวันจันทร์เราจะไปโรงเรียนกันแล้ว
เสียงอ่ะ คุณครูกิฟต์ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับเจอกันที่โรงเรียนนะ
เรียนจบแล้วเหรอ
อ่ะ
ครับ
เจอกันที่โรง
จบแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บายได้อันดาตายกันเถอะ
บ๊ายบาย
แล้วเหรอ
ตายแล้ว ไปแล้วนะ ตายปรุงบุงโอ้โลกทับฉันก็
อันดาตายเลย เอ๊ะ อันดาตายไปแล้ว